สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับคลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฟ้าขาวเครื่องนี้ของคุณนพดลครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ เครื่องนี้ก็ เสียในภาค DC to DC DC to AC ครับเปลี่ยนอะไรไปนะครับใช้เบอร์ใหญ่ให้พร้อมครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่จนเต็มครับ เครื่องนี้ที่มันเสียเพราะว่าภาคไดในภาค DC to DC อะไรมันเสื่อมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นกลางๆครับถ้ารุ่นแรกๆเขาจะใช้ตัว R ที่ใช้ ในภาคไดนะครับเป็นตัวใหญ่นะอันนี้ใช้ตัว R ตัวเล็กครับผมก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่เรียบร้อยครับ เพื่อความคงทนใช้กันยาวๆครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไปจนเต็มแล้วนะครับแล้วก็ เปิดทิ้งไว้นะครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับจ่ายออกมาที่230ครับ มีทั้ง AC in AC out ครับมีแบตเตอรี่ ตอนนี้ใช้ switching แทนแผงโซลาร์เซลล์ครับ ด้าน AC output นะครับผมต่อ neutral ลงดินด้วยนะครับเพื่อบังคับให้ ในฝั่ง output นะครับไฟออกเส้นเดียว อินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับส่วนมากนะครับ ในด้าน AC output มันจะมีไฟออกมา2เส้นนะครับทั้งไลน์และ neutral ไม่ว่าจะต่อ AC in หรือว่าอะไรต่างๆ รุ่นฝาขาว neutral ของ AC in กับ out มันแยกกันนะครับแต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ 10K 11K ตัวใหม่ๆนะครับ neutral มันใช้จุดเดียวกันเลยนะครับ ถ้าดูที่ภายในวงจรของมันนะครับ neutral ของ AC in กับ AC out มันจะเชื่อมต่อกันเลยครับเพื่อป้องกัน ไฟมา2เส้นครับ ก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าด้าน AC output ครับพวก neutral ต่อลงดินได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมนะครับต่อลงทุกงานเลยครับเพื่อป้องกันไฟมา2เส้น ถ้าไฟมา2เส้นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆครับที่เป็นระบบดิจิตอลที่เป็นระบบ switching ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ มันอาจจะไม่ทำงานครับ มาดูอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ๆครับ ดูฝั่งขาออก เห็นไหมครับ neutral เขาพ่วงกันเลยครับทั้ง in และ out นำมาพ่วงกันเลย จะแยกกันเฉพาะจุด AC in ครับจุด AC in แล้วก็ AC out เท่านั้นนะครับโดยผ่านรีเลย์ เวลาเครื่องมันบายพาสอยู่นะครับรีเลย์มันก็จะต่อ in กับ out เข้าด้วยกันนะครับ ส่วน neutral มันพ่วงกันอยู่แล้วเห็นไหมครับนี่ ถ้า ตู้คอน sumer ภายในบ้านครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ ตู้คอน sumer ภายในบ้านเขาบังคับให้ต่อ neutral ลงดินอยู่แล้วนะครับ โดยฝั่ง neutral จะต่อเข้า bar ground นะครับ เพื่อเอาไปใช้งาน อันนี้เป็นการบังคับของตู้คอน sumer ของการไฟฟ้าอยู่แล้วครับอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ๆ ก็พ่วงไปเลย ไม่จำเป็นต้องถอดครับ ถ้ามันช็อตครับ ก็ต้องไล่ดูดีๆ ว่ามันช็อตเพราะอะไรครับ แต่ที่ผมไปติดตั้งให้หลาย ๆ ที่นะครับ ไม่มีการถอดสายดินนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไฟก็ออกเส้นเดียวสวยงามครับ ใช้งานยาวๆ ไม่เคยมีปัญหาครับ จะเชื่อใครก็ต้องไปดูว่าเขาติดตั้งงานจริงไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าต่อเล่นๆแล้วก็มาพูดให้ฟังนะครับ ว่าอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ ว่าเขาออกงานไหมนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ตอนนี้นะครับมีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ แปลงออกมาที่ 230 โวลต์ครับ ผมปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการทำงานแต่ละจุด หน้าจอดับไปแล้วนะครับ ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ในขณะที่ไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ภาค charger จะยังทำงานครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟในด้าน AC in หรือในด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้าหรือจากโซลาร์เซลล์มันก็จะทำงานตามค่าที่เราตั้ง โดยสวิตช์ power ทำหน้าที่จ่ายไฟ AC output เท่านั้นนะครับ ในขณะนี้ผมจะยังไม่เปิดสวิตช์ power ครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ ถ้า switching ในด้าน AC ดีไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องติดแบบนี้ครับ จะทำงานหรือไม่จะมีการชาร์จหรือไม่ก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ผมไปดูในเมนูที่ 16 นะครับเลือกชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ แบบนี้ไม่มีการชาร์จแน่นอนครับ เดี๋ยวผมขอลดการชาร์จหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ switching แทนแผง ตั้งไว้ 20 ละกันนะครับตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมปิดไฟในด้าน AC นะครับ การทดสอบนี้นะครับทำให้รู้ว่า switching ในด้าน AC ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหา พอไม่มีทั้ง AC in และแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เครื่องต้องดับแบบนี้ครับ แบตเตอรี่มารออยู่แล้วนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดครับ ต่อไปผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ โดยใช้ switching จ่ายไฟ DC 220 โวลต์เข้ามา ที่ 220 โวลต์ครับ ผมตั้ง limit การชาร์จไว้ที่ 20 แอมป์ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ เต็มแล้วนะครับ ถ้าดูจากมิเตอร์ของแบตเตอรี่ครับ ถ้าแบตเตอรี่ใกล้เต็มครับมันก็จะลดกระแสชาร์จลง ตั้งไว้20ก็ไม่เต็ม20เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดูโวลต์ลอยครับขอตั้งไว้ที่ 57.6 ในเมนูที่27นี่ครับคือแบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับมันก็แค่ชาร์จเลี้ยงเฉยๆครับ ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนครับ มันก็จะ limit การชาร์จไว้เท่านี้ครับไม่ให้เกินตามค่าที่เราตั้ง ครับ เอาละผมปิดไฟในด้านแผงครับ สมมติถ้าไฟแผงเยอะแบตเต็มแล้วนะครับเปิดสวิตช์ power มีโหลดแผงจะจ่ายให้โหลดก่อนเลยโดยระบบการชาร์จจะไม่มีการทำงานใดๆครับ มันไม่ชาร์จแล้วแบตเต็มครับ แต่พอแดดอ่อนครับ ไฟแผงไม่พอมันดึงแบตไปใช้ครับ เอาละผมเปิดสวิตช์ power ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบโหลดกันไหนๆก็ซ่อมภาคอินเวอร์เตอร์ละครับ เครื่อง 5,500 วัตต์ก็จะทดสอบให้เต็มไปเลยครับ ตอนนี้นะครับโหลดเป็น0ผมเปิดโหลดที่ 1,900 ครับ โหลด 1,900 กินกระแสแบตเตอรี่ 40 แอมป์ กับโหลด 36% ครับ ถ้าเปิดอีก 1,900 ก็จะเป็น เท่าตัวครับอยู่ที่ 70% นะครับ เพิ่มเข้าไปแล้ว ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 3,800 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 76 แอมป์ กับโหลด 70% อย่างผมบอกเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้อยู่ที่ 36 ถ้าเปิดอีก 1,900 มันก็ขึ้นอีกเท่าตัว ครับเพิ่มเข้าไปอีก อยู่ที่ 4,800 ครับ พัดลมเร่งแล้วครับโอ้โห กินกระแสแบตเตอรี่ 95 แอมป์ กับโหลด 87% ครับ เพิ่มอีก 200 เอาละอยู่ที่ 5,200 ครับ 5,020 วัตต์ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ที่ 5 นาทีครับเครื่องไหนที่ซ่อมภาคอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็จะทดสอบกันแบบนี้ เริ่มจับเวลานะครับ ก็ผ่านกันไป 5 นาทีครับโหลดก็ยังค้างอยู่ที่ 5,000 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ 101 แอมป์ครับ กับโหลด 91% ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดไปทีละนิดนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีก 500 ครับ เพิ่มอีก 500 ครับ เพิ่มอีก 200 ครับ เตือนแล้วนะครับ โค้ด 07 ครับ โหลดอยู่ที่ 6,130 ครับ ดูนะครับ ถ้ามันก้ำกึ่งอาจจะไม่ตัดนะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 124 แอมป์นะครับ กับโหลด 112% วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ ไม่ตัดนะครับ ปิดโหลดก่อนนะครับ เหลือ 70% เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีก 2,000 นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นโหลดพัดลมความร้อนครับ ค่อยๆขึ้นมา ดูนะครับว่าเตือนที่เท่าไหร่ 5,900 ครับ 6,000 ครับ 6,100 เตือนแล้วนะครับ โอ้ มันลดลงมาครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปอีก 500 ครับ เอาละ 6,260 ครับ อันนี้ต้องตัดแน่นอนครับ มันจะกระพริบอยู่ 10 ครั้งครับ นั่นแหละครับ โค้ด 07 คือ overload ครับ ถ้ามัน overload แบบนี้ก็แค่ปิดเครื่องครับ เปิดดูใหม่ครับ ว่าพังหรือยังครับ ที่จริงเครื่องมันมี protect ของมันนะครับ มันไม่ได้พังไม่ได้เสียง่ายๆ มันอยู่ที่การตั้งค่าอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ มีมาตรฐานไหมนะครับสำคัญสุดคือสายแบตเตอรี่ครับ ต้องสายเส้นใหญ่ๆ ทองแดงแท้ด้วยครับ ให้กระแสผ่านได้ดีๆ บางคนใช้สายเชื่อมนะครับ ที่เป็นทองแดงผสมนะครับ ระวังไว้ด้วย แต่ถ้าใครจะใช้สายซิลิโคนนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 5K นะครับ ก็เบอร์ 2 AWG ก็ได้นะครับ ถ้าจะใช้เป็น 10K ก็ 2 AWG ก็ได้นะครับถ้า 5K ก็อยู่ที่ 4 AWG เทียบเท่ากับเบอร์ 25 นะครับ เอาละก็ฝากกันไว้ด้วยสายแบตสำคัญมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ